แบตเตอรี่ชาร์จเร็วมาก แต่ก็ลดไวเช่นกัน มาเช็คกันนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันบ้าง ข้อแรกนะคะก็คือปิดฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นพวกบลูทูธนะคะ Wi-Fi ถ้าไม่ได้ใช้ก็สามารถปิดได้ หรือว่าจะเป็น GPS นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็สามารถปิดได้นะคะ หากไม่ได้ใช้งานนะคะก็จะใช้โหมดการลดความสว่างของหน้าจอนะคะ หรือว่าจะใช้โหมดแบบอัตโนมัตินะคะ เพื่อให้มีการปรับแสงแบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ข้อ 2 นะคะ ลองใช้ชาร์จนะคะ โดยการใช้โหมดเครื่องบินนะคะ ในการชาร์จนะคะ เพื่อลดการใช้พลังงานระหว่างการชาร์จนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ตรวจสอบว่าแอปที่ติดตั้งใหม่นะคะ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ ลองลบแอปนั้นดูนะคะ ว่าจะส่งผลต่อแบตเตอรี่ของเราหรือไม่นะคะ และถ้าเรานะคะตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วนะคะ หาความผิดปกติต่างๆนะคะ แต่หาไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าแอปหรือระบบนะคะที่ใช้นะคะ แบตเตอรี่หรือพลังงานมากเกินไปแบบผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณว่านะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นั่นเองนะคะ ถ้าลองทำตามวิธีเหล่านี้แล้วนะคะ ปัญหายังไม่หายนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณว่านะคะ แบตเตอรี่ของคุณอาจจะมีปัญหานั่นเองนะคะ อาจจะต้องนำไปเข้าศูนย์บริการนะคะ เพื่อตรวจสอบหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นั่นเองค่ะ